นี่เรามาชม ขั้นตอน การติดตั้ง ชักโครกนะครับ ระบบแบบกึ่งอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ ขั้นตอนการติดตั้งก็ไม่ซับซ้อนอะไรมากครับ เพียงแค่ ต้องรื้อฝาครอบตัวเก่าออกก่อน แล้วก็ ติดตั้ง พุกสำเร็จนะครับ เป็นพุกผีเสื้อ สำหรับยึดฝานะครับ ก็ติดตั้งตัวรับเป็นเบ้ารับฐาน ฐานของฝาชักโครกครับ ติดตั้งตัวยึดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นของอเมริกันนะครับ American Standard มันต้อง ดูสเปคของโถนะครับ ให้ตรงให้เบอร์ตรงกันนะครับ ไม่งั้นฝามันจะไม่เข้าพอดีนะครับ ตอนนี้จะทำการเสียบล็อก ฝานะครับ ทำการเสียบล็อก ล็อกฝาครับตรงนี้ ตัวนี้รุ่นนี้จะเป็นคันโยกข้างนะครับ ปุ่มกดจะอยู่ ด้านข้างนะฮะ ตัวนี้ครับเป็นปุ่ม ปุ่มเวลาเราจะถอดฐานนะฮะ ส่วน ตัวนี้เป็นเกียร์ปรับระดับความแรงของน้ำนะครับ ครับ ครับผม เนี่ยมันก็จะมีท่อครับผมท่อยื่นออกมานะครับเวลาแรงดันน้ำมา เดี๋ยวเราจะมาชมคลิปถัดไปนะครับ คลิปตอนสาธิตการใช้งานอีกทีขอบคุณครับผม